ทุกครั้งที่ล้อคุณสัมผัสถนน มันทำให้เราต้องคิด คิดถึงตอนเหยียบร้อยแปด คิดถึงตอนที่จ่าย แปดร้อยครับ คิดถึงทางตรง คิดถึงทางโค้ง โค้ง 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 คิดต่อ คิดว่าจะทำยังไง ให้ยางนุ่มขึ้น หนึบขึ้น คิดให้ยางรีดน้ำได้ดีขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้น เลยต้องลองทำ ทำ ทำ ทำอีก ทำยางรถเล็ก ทำยางรถใหญ่ ทำอะไรที่เหมือนจะไม่ใช่ยาง ทำให้ทุก passion ของเราได้กลายเป็น solution solution สำหรับคุณ สำหรับแฟนคุณ สำหรับแม่แฟน สำหรับหมาของแม่แฟน solution สำหรับสายชิล หรือสายลุย solution สำหรับสาย racing สำหรับสาย สายแล้วดิเพื่อน Solution สำหรับทุกอนาคตที่แตกต่าง Bridgestone Solutions for your journey.